บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชน ภายใต้โครงการอยากเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเป็นครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตัวแทนประกันวินาศภัยในยุควิถีใหม่ โดยมีนายดลเดช สัจจวีรกุล รองกรรมการผู้จัดการ เป็นผู้เล่าเรื่อง และสื่อมวลชนจากหลากหลายแขนงเข้าร่วมงาน ณ ห้องเลอโลตัส โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ด ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพ
ก้าวกระโดดของเครือข่ายตัวแทนนะครับ ถามว่าการลงทุนเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อปี 2535 เนี่ยฮะ ถ้าเรานับเป็นตัวเงินเนี่ย เราลงทุนไปประมาณ 20 ล้าน ซึ่งธุรกิจในยุคนั้นน่ะผมเชื่อว่าการลงทุนลักษณะนี้ไม่มีนะ อันนี้คือการลงทุนแบบก้าวกระโดดนะครับ
นอกจากนี้ ตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทที่ได้รับรางวัลตัวแทนประกันวินาศภัยคุณภาพดีเด่น จากสำนักงานคปภ.ได้แก่ นางสาวสุพรจันโภคาไพบูลย์จากสาขาปากเกร็ด 345 นางจิตตาเพชรวิสัยจากสาขาภูเก็ต และนางปิยพัฒน์วงศ์อนันต์สุนทรี จากสาขาอุดรธานี ยังได้มาร่วมสนทนาบอกเล่าถึงประสบการณ์การทำงาน และความภาคภูมิใจจากรางวัลที่ได้รับอีกด้วย
ในภาพของตัวแทนนะครับ ผมมองว่าอาชีพนี้ ยังเป็นอาชีพที่ สามารถทุกคนที่อยู่ในอาชีพนี้สามารถเดินไปในอนาคตได้ดีนะครับ ผมมองว่าอาชีพนี้จะต้องมีการปรับตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าคนในอยู่อาชีพนี้ตอบ คำถามตัวเองได้ตลอดเวลานะครับ ดีไหมดี สร้างรายได้ไหมได้ ความภูมิใจในอาชีพนี้มีไหมมี ความมั่นคงในอาชีพนี้มีไหมมีนะครับ ในกลุ่มของตัวแทนเดิมเนี่ยเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามีศูนย์ฝึกอบรมที่คอยพัฒนาตัวแทน ทำให้ตัวแทนอยู่ในอาชีพนี้ ได้อย่างคนมีความรู้ในอาชีพ เราทำงาน ในเชิงของการทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวแทนเรามีหน้ามีตา มีเครื่องมือ เครื่องใช้ในขณะเดียวกัน เครื่องมือผ่านแอปในการขายเราก็เสริมเข้าไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ
ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง แล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับลูกค้านะคะ เมื่อลูกค้ามีปัญหาหรือ ต้องเคลมหรือประสบเหตุ เราก็อยู่ข้างลูกค้าเพื่อที่จะดูแลให้เขาได้รับสินไหมได้อย่างรวดเร็วเป็นธรรมนะคะ
ประเทศของเราเนี่ยประชาชนยังเข้าใจเรื่องประกันภัยเนี่ย ได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอาชีพตัวแทนเนี่ยค่ะจะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงประกันภัยที่มีประโยชน์ แล้วเนื่องจากออฟฟิศดิฉันเนี่ยอยู่ในชุมชนใหญ่นะคะ รู้สึกภูมิใจที่ได้แนะนำสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับชุมชนที่ดิฉันอาศัยอยู่นะคะ
ภูมิใจมากนะคะที่ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของบริษัทวิริยะประกันภัยค่ะ วิริยะส่งเสริมพัฒนา บุคลากรซึ่งเป็นตัวแทนนะคะ คือวิริยะจะ support ทุกอย่างทำให้เราได้เป็นตัวแทนที่มีคุณภาพดีเด่นในวันนี้นะคะ ขอบคุณครอบครัววิริยะมากๆค่ะ ที่ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณค่ะ